นี่พอล่า ทำอะไรคะ
บกรึงค่ะ
บอกครึงเหรอคะ
บกรึง
น้ำพริกปลาทูใช่ไหม
อะไรคือบกรึงคนสวย
เออแล้วอะไรคือบอกครึง ตำน้ำพริกค่ะพอล่าตำน้ำพริกครกใหญ่มากครกใหญ่มากน้ำพริกปลาทู5 กิโล ทำให้อร่อยๆเดี๋ยวจะพาพอล่าไปขึ้นปีนสะเดา
จะมากิน
เดี๋ยวรอจินตราก่อนนะคะรอจินตราก่อนเดี๋ยวจะพาไป
วัด
ปีนเก็บสะเดา จินตราเข้าไปกี่โมงกี่ยามนะ
มันเองอ่ะมันกินรถบ้านมันก็ใส่ไปที่เขา
เออ
อยู่วัด
แล้วบัวพันธุ์ไปไหนแล้วว่าบัวพันธุ์
บัวผันไปทำบัญชี
อ๋อไปทำบัญชี
โอ้ยยิงเปล่า ไหนไหนไงเอ่ย
โอ้ยมัวแล้วมัวแล้วบัวพันธุ์ บัวพันธุ์บัวพันธุ์ บัวพันธุ์มาจากไหนคะ
ครับตลอดเลย
มาจากไหนคะบัวพันธุ์
เยี่ย
อ๋อเขียนบัญชีเขียนบัญชีบัวพันธุ์เป็นคนเขียนบัญชีนะคะ
ว่า อาแมนโรงเรียนมันก็มีงานที่นี่มันก็มีงานที่บ้านก็มีงาน ท่านเอง เออน้ำเด้อ เห็นแล้วมันบ้า แต่เรามาทุกนาจะฟ้องแค่นั้นแล้วแม่ทุกนาเสร็จแล้วอันขาดยาสีฟันเพิ่นก็ กีตาร์ก็เป็นกล่อง จำลูกดีแค่กี่ก็ เพื่อมันมาปากกิน
หลักสูตรหลักสูตร เรียกว่าหลักสูตรกระทะ เล็กๆเนาะไม่ใหญ่เนาะโอ้เนื้อเยอะนะเนี่ย ตำตั้งแต่มืดมองไม่เห็นหน้าตอนนี้ก็ตะวันเริ่มขึ้นแล้ว <laughs> ไม่ได้ขึ้นแล้วสะเดาสั่งลูกน้องให้ไปขึ้นแล้ว
สามีไปขึ้นแล้วค่ะ
<laughs> ตอนแรกว่าจะไปขึ้นสะเดาเองไม่ได้ขึ้นแล้วนะคะ ก็หอมแล้ว หอมแล้ว
ให้ทำไปขึ้นสะเราโอสะเดาให้พอละ
ตำตั้งแต่โอ้ยตำตั้งแต่เช้ามืดตั้งแต่มันยังไม่มืด น้ำพริกนะคะน้ำพริกเคยเห็นหรือเปล่าน้ำพริกหม้อใหญ่ ใหญ่มากเบอร์เท่าไหร่เดี๋ยวดูเบอร์ก่อนหม้อเบอร์40นะคะเนี่ยหม้อเบอร์40
ใส่เสื้อสีน้ำเงินข้างในคือไอคิวเห็นบ่ไอคิวใส่เสื้อสีน้ำเงิน
โอ้ย ปลาร้า1 กิโลปลาร้าสับ1 กิโล หม้อ40น้ำพริกหม้อ40หม้อ40โอ้ยสะเดาวันนี้ไม่ได้ไปเก็บนะคะเดี๋ยววันหลังจะพาไปเก็บสะเดา <laughs> วันนี้พอลาจินตราไม่ว่างจินตราต้อง
หัวพันละ
สารพงษ์เอ้ยไม่ใช่ มนแคนไปเก็บพอดีจะไปเก็บมัน พอลาไม่ว่าง <laughs> จินตราก็ต้องไปทำกับข้าววัด ตีสี่จินตราตีสี่ไปทำกับข้าววัดเลยไม่ได้ขึ้นสัญญาว่าจะไปขึ้น
ไม่พอไม่พอ
โอ้ยเดี๋ยวชิมก่อน
เขาคนผู้ว่า
อาหารโปรดเนาะ แกงไม่เอาหรอกเอาน้ำพริกดีกว่า น้ำพริก
มันก็อยู่แต่คุณเฮาก็อยู่จังซี่นะเว้าถึงว่าน่ะมันก็บ่ได้วุ่นวาย
ผักสะเดาลวก ผักกระเดาลวก โอ้ยเนาะงามเนาะ เรื่องอะไรจะซื้อนะ
ไปซื้ออยู่ในบ้านเฮาตรงเยอะแยะ
โอ้ตอนมันออกใหม่ๆแพงๆเนาะ
โอ้ย อุ้ยโลละ200
เนาะแพง
ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นไปขายส่งได้ยินเพิ่นบอกว่ากิโลละ200 มันออกใหม่ๆยิ้มหน่อย
บัวพันธุ์เอาอย่างนี้เลยนะบัวพันธุ์
ค่ะเอาอย่างนี้เลย
กางเกงอะไรไม่ไปเปลี่ยนนะ <laughs> เขาไปไหนกันหมดเนี่ยเดี๋ยวว่าจะไปใส่กางเกงแดงเสื้อชมพู <laughs> ไปไหนกันหมดเนี่ยเดี๋ยวจะไปใส่กางเกงแดงเสื้อชมพูนะเนี่ย
เราจะเปลี่ยนชุดแล้ว